คลิปนี้ค่ะมาพูดถึงคำพูดของ Raye นะคะที่มีการสัมภาษณ์ที่งานรับรางวัลออสการ์ล่าสุดก็มีนักข่าวไปสัมแล้วก็แอดมีคำแปลนะคะที่เป็นเวอร์แปลจากสองแหล่งแล้วกันนะแม่คือแปลไม่เหมือนกันมีบางคำเท่านั้นที่แตกต่างกันนะคะโดยล่าสุดค่ะ Raye ค่ะมีการพูดถึงคำวิจารณ์ต่อการแสดงเจมส์บอนด์ในออสการ์เรย์บอกว่าเป็นความหวานปนขมสำหรับฉันนะคะฉันอ่านคอมเมนต์แย่ๆอันนึงมีคนพูดประมาณว่าอย่างแย่อ่ะใครยอมให้เธอทำแบบนี้กันแล้วฉันก็โอ้ my god ฉันอยากร้องไห้แต่ฉันพยายามเต็มที่แล้วค่ะฉันภูมิใจในตัวเอง Doja Lisa และมาร์กาเร็ตมากค่ะอีกคำแปลหนึ่งนะคะอันนี้ขออนุญาตนำข้อมูลจากเพจดีว่าฟินิกนะคะถามบอกว่า Raye ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี News โดยพูดถึงคำวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบเกี่ยวกับการแสดง tribute ให้กับภาพยนตร์เจมส์บอนด์ของเธอลิซ่าโดจาแคทรวมถึงมาร์กาเร็ตในงานประกาศผลรางวัลออสการ์เรย์บอกค่ะว่าสำหรับฉันแล้วมันทั้งสุขและก็เศร้าฉันได้อ่านความคิดเห็นแย่ๆสักหนึ่งข้อแล้วก็มีคนบอกว่ามันอุหลาดบูดมากค่ะสาวใครให้หล่อนทำแบบนั้นเอ่ยแล้วฉันก็แบบโอ้ my god โอ้พระเจ้าฉันอยากจีร้องไห้แต่ฉันก็พยายามอย่างเต็มที่เลยค่ะและฉันภูมิใจในตัวเองมากทั้งโดจาลิซ่าและมาร์กาเร็ตด้วยค่ะโอเคตามนั้นนะคะทุกคนนี่คือคำแปลอีกเวอร์หนึ่งและความเคลื่อนไหวนะคะของแม่โดจาเห็นแม่โดจานะคะยกย่องผู้หญิงทุกคนที่ขึ้นแสดงบนเวทีออสการ์ค่ะซึ่งแม่โดจานะคะคอมเมนต์ใน ไอ จี ของตัวเองค่ะแล้วเมื่อคืนสาวๆทุกคนก็จัดเต็มกันสุดๆขอให้พระเจ้าอวยพรพวกเธอทุกการแสดงสวยงามและยอดเยี่ยมสุดๆค่ะโอ้โหใครจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่านี่มันคือการแสดงบนเวทีออสการ์ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากๆใครก็อยากจะแสดงบนเวทีแห่งนี้ค่ะเรียกได้ว่าเรลิซ่าโดจาแคททำเต็มที่แล้วล่ะเก่งกันมากๆแล้วค่ะคอมเมนต์เนี่ยมันเป็นส่วนน้อยแต่ว่าบรรยากาศภายในงานคือโอ้ทุกคนคือยืนปรบมือให้กับสาวๆทั้ง สามสี่ คนนะคะเพราะว่ามาร์กาเร็ตก็คือเป็นคนที่เปิดการแสดงน้องลิซ่าก็ออกมานั่นเองนะคะเรียกได้ว่าทำถึงมากๆทุกคนยืนปรบมือกันเลยทีเดียวค่ะรีนากรานเดก็ยืนปรบมือให้กับเรน้องลิซ่าโดจาแคทแบบจึ้งๆเลยทุกคนในงานเขา enjoy แล้วก็โอ้บางคนคือน้ำตาจีซึมยิ่งพลังเสียงของเรนะคะคือสุดยอดมากๆอย่าน้อยไปเลยค่ะแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นกิมมิคนะคะที่เรได้สัมภาษณ์ประมาณนี้ล่าสุดค่ะอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะก็อย่างที่กล่าวไปนะเพื่อนๆนะในขณะที่คนวิพากษ์วิจารณ์นะคะแล้วก็ไม่ชอบบ้างโน่นนี่นั่นแล้วเพื่อนๆดูมันสวนทางกับรางวัลที่เรได้รับมากมายหลากหลายจริงๆนะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมาขิงรางวัลจากงาน Brit Award คือถือตุ๊กตาไปกี่ตัวแล้วอ่ะแม่คือคนที่วิจารณ์อยู่นะคะยังไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าเรน้องลิซ่าก็คือได้รับรางวัลมากมายได้ไปงานทรงเกียรตินะคะมากมายจริงๆใครไม่รักไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าก็เอา energy ดีๆพลังงานดีๆจากแฟนๆคลับไปเลยค่ะพวกเราจะรอเชียร์น้องลิซ่าเรโดจาแคทเองจ้างานหน้าถ้ามีโอกาสขึ้นทำการแสดงด้วยกันนะคะจะหวีดให้สุดเสียงเช่นกันค่ะซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพวกเราภาคภูมิใจในตัวของน้องลิซ่าเรโดจาแคทที่สุดจ้า